สวัสดีค่ะ วันนี้มังงะเรื่องการกลับมาแก้แค้นของภรรยาขี้แพ้ของผม ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลอริสมังงะสบายๆ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนผู้แปลกันด้วยนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย วันนี้ทั้งวันไม่มีลูกค้าเลยสักคน ฉันไม่น่าเห็นแก่ค่าเช่าราคาถูก มาเช่าร้านขายของเล่นอยู่ในซอยเล็กๆข้างโรงเรียนอนุบาลลูกคนรวยแบบนี้เลย ถ้าใครรู้เข้าว่าฉันคือจางอยู่ คุณหนูตระกูลจาง มาเปิดร้านขายของเล่นในซอยเล็กๆแบบนี้ คงต้องหัวเราะเยาะฉันแน่ๆ รีบกลับบ้านก่อนดีกว่า ถ้ากลับช้าจะต้องถูกคุณย่ากับคุณป้าทำโทษอีกแน่ อะพี่ครับ ช่วยผมด้วย พี่ครับ ช่วยพาอาหนัวไปจากที่นี่ด้วยเถอะครับ มีคนนะจะจับอาหนัว ไอเด็กผี เร็วนักนะ วิ่งหนีเข้ามาในซอย พวกฉันตามหาตั้งนาน เด็กผีบอดี้การ์ดที่ชื่ออาเคอร์ของแกน่ะ จะไม่ไหวอยู่แล้ว ถ้าแกอยากช่วยชีวิตมันก็มาหาฉันซะดีๆ มา จะหยุดไม่ได้ อีกฝ่ายมีมีดถ้าถูกจับได้ขึ้นมาเราต้องตายแน่ๆ แต่ว่าผมวิ่งไม่ไหวแล้วครับ และที่อาเคอร์ต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะปกป้องผม ไม่เป็นไรนะตราบใดที่เขายังจับอาหนัวไม่ได้ อาเคอร์ก็จะไม่เป็นอะไร ขอแค่อาหนัวพยายาม เราก็จะสามารถชนะคนร้ายได้แน่ เพราะฉะนั้นเชื่อพี่นะจ๊ะ ครับ เราสองคนจะต้องชนะคนร้ายได้แน่นอน อีกฝ่ายมีคนเยอะมาก จะวิ่งหนีไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ได้ เข้าไปหลบในถังขยะก่อนดีกว่า ไม่แน่อาจจะรอดก็ได้ ปิดทางออกทุกทางไว้หมดแล้ว พวกมันจะต้องแอบอยู่ในซอยนี้แน่ ไปค้นหาทุกซอกทุกมุมให้ทั่ว ครับ คงไม่ได้ อยู่ในนี้ใช่ไหม แย่แล้ว หยุด ห้ามแตะต้องพวกเขา โอ้ย กูหนัว ลูกไม่เป็นอะไรใช่ไหม พ่อครับ ขอบคุณที่ช่วยลูกผม ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ จางอยู่ค่ะ พี่จางอยู่ พี่ช่วยย่อตัวลงมาหน่อยครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่จางอยู่ ผมจะต้องตอบแทนพี่แน่นอนครับ กลับมาดึกขนาดนี้ข้าวก็ยังไม่ได้ทานหิวมากเลยอะ แต่ต้องถูกทำโทษแน่ๆเลย นอกจากบ้านหลังนี้แล้ว ฉันก็ไม่มีที่อื่นให้ไป คุณพ่อคุณแม่ คุณย่า ป้าเจ้า หนูกลับมาแล้วค่ะ นางเด็กเนรคุณ ยังจะมีหน้ากลับมาอีกเหรอ แกยังจำได้อีกเหรอ ว่าแกเป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลจาง กลับมาดึกขนาดนี้ แกยังเห็นหัวพวกฉันอยู่บ้างไหม ไปเปิดร้านขายของเล่นบ้าบออะไรนำความอับอายมาให้ตระกูลชัดๆ สามีคะ อย่าโกรธไปเลยนะคะ เวลาดื่มชาอันแสนสุขของเราจะต้องมาพังลงเพราะเด็กผู้หญิงคนนี้ มันไม่คุ้มเลยนะคะ คุณดูสิคะ จางอยู่กับตระกูลซู มีแต่จะสร้างความยุ่งยากให้กับตระกูลจางของเรา คุณรีบหย่ากับตระกูลซูเถอะค่ะ เพราะถึงยังไง ฉันก็ยังมีจางเคออีกับจางเคอเฟิง เป็นหน้าเป็นตาให้คุณนะคะ <laughs> พี่ใหญ่กลับมาดึกดื่นขนาดนี้ คงไม่ได้แอบนัดผู้ชายข้างนอกหรอกใช่ไหม แม่คะ วันนี้ที่หนูกลับมาดึกก็เพราะช่วย จางอยู่ พ่อของลูกกับป้าเจ้าพูดถูกแล้ว พวกเธอจะแค่ด่าว่ามันอย่างเดียวงั้นเหรอ ไม่คิดจะทำโทษอะไรเลยหรือไง สั่งสอนเด็กไม่เป็นหรือไงกันฮะ คุณย่าคะ ฟังหนูอธิบายก่อนนะคะ หนู โอ๊ย พวกแกเป็นพ่อเป็นแม่คนแล้ว ยังต้องให้ฉันสอนอีกหรือ ว่าควรสั่งสอนลูกยังไง เป็นเวรเป็นกรรมของฉันจริงๆ จำใส่หัวไว้ให้ดี ฉันให้แกไปหาผู้ชายชั่วเหรอ อะหนูเจ็บนะคะ สันดานเจ้าเล่ห์ของผู้หญิงมันเปลี่ยนไม่ได้ แกก็คงเหมือนกันสินะ แกมันเป็นสิ่งของไร้ประโยชน์ มีแต่สร้างความอับอายให้ตระกูลจาง พวกแกเห็นหรือยัง แค่ด่ามันไม่พอหรอก ต้องแบบนี้มันถึงจะซึมซับเข้าสมอง ลุกขึ้นมา นางไร้ประโยชน์ คืนนี้แกคุกเข่าหน้าประตูซะ ห้ามเข้าไปนอนในห้องเด็ดขาด คุณย่าคะ ขอให้หนูได้ทายาสักหน่อย หรือทานข้าวสักนิดได้ไหมคะ หนูขอร้องละค่ะ ฉันให้แกคุกเข่า แกก็ต้องคุกเข่า อะหนูทำแล้วค่ะ ทำแล้ว ทำแล้ว อย่าตีหนูเลยนะคะ ไปลิ้น แม่จะบอกลูกให้นะ ผู้หญิงมันเป็นตัวปัญหากันทั้งนั้น ตระกูลเจ้าก็เป็นสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เหมือนกันนั่นแหละ หากไม่ใช่เพราะว่าตระกูลเจ้าคลอดลูกชายออกมา แม่คงไม่มีทางทนหล่อนได้หรอกนะ และที่แม่ไม่ให้ลูกไปหย่ากับตระกูลซู ก็เพราะต้องการรักษาหน้าตาของตระกูลจางเอาไว้ เข้าใจหรือยัง ครับ เข้าใจแล้วครับ คุณแม่พูดถูกเสมอ แม่ครับ ผมพาแม่ไปพักผ่อนนะครับ แม่คะ หากจะโทษก็คงต้องโทษที่ลูกเกิดมาเป็นผู้หญิงทำไมไม่มีใครเชื่อฉันเลยสักคน จะมีใครมาช่วยฉันได้บ้าง ประธานกู้ครับได้สืบข้อเท็จจริงเรื่องคนที่ลักพาตัวคุณชายน้อยแล้วครับเป็นคนของตระกูลฟาง ข้อมูลที่เราทราบมาคือคุณชายน้อยตระกูลฟางมักจะชอบไปร้องเพลงที่ KTV ครับ ดีมากฉันจะทำให้พวกมันรู้ว่าผลของการมาเล่นกับคนของตระกูลฉันมันเป็นยังไง เวลานี้อาหนวควรเลิกเรียนแล้วแต่ทำไมยังมาไม่ถึงบริษัทอีกล่ะ คุณชายน้อยได้โทรมาบอกว่าจะไปหาคนคนหนึ่งครับ คุณแม่คะอย่าไปโมโหนางสวะไร้ประโยชน์ให้เสียอารมณ์เลยค่ะคิดซะว่ามันเป็นอากาศก็สิ้นเรื่อง นั่นสิคะคุณย่า เดิมทีพี่ใหญ่ก็เป็นความอัปยศของบ้านอยู่แล้วจะไปเสียเวลากับขยะทำไมคะ คุณหนูใหญ่คุณหญิงย่าไม่ชอบคุณหนูแต่จะมาทำร้ายคุณหนูทุกครั้งแบบนี้ไม่ได้นะคะนี่มันเกินไปแล้วนะคะ แม่บ้านจางพูดมากไปแล้วนะ สวัสดีค่ะไม่ทราบว่า พี่สาวผมเองครับอาหนัวไงครับ พี่จางอยู่ยังจำอาหนัวได้ไหมครับ จำได้สิจ๊ะพี่เปิดประตูให้นะ ครับขอบคุณครับ โอ้ พี่เป็นอะไรหรอครับ ไม่เป็นอะไรหรอกจ้า2-3 วันก่อนพี่ไม่ทันระวังเลยล้มตกบันไดน่ะ แปลกจังพี่จางอยู่แซ่จางน่าจะเป็นคุณหนูของตระกูลจางแต่ทำไมถึงต้องมาใส่ผ้ากันเปื้อนของคนใช้ด้วย อีกอย่างตอนนี้มันก็ใกล้จะเข้าฤดูร้อนแล้วแต่ยังใส่ชุดแขนยาวอยู่เลยเขาคงไม่ได้เจอเรื่องไม่ดีมาใช่ไหม ไอ้โย เด็กน้อยสุดหล่อมาจากไหนกันรีบมาหาย่าให้ย่าดูหน้าหน่อยสิจ๊ะ ย่ามีลูกอมด้วยนะ อาหนวขอบคุณคุณย่าครับใครได้เป็นหลานของคุณย่าจะต้องมีความสุขที่สุดในโลกแน่ๆเลยครับ เด็กน้อยช่างพูดช่างจาเสียเหลือเกินนะ เด็กผู้ชายนี่ดีจริงๆเด็กผู้หญิงไม่มีอะไรเทียบได้เลย เป็นเด็กที่ฉลาดดีนี่ พ่อเธอเป็นใครหรอ นี่คือพ่อผมครับพ่อเป็นพระอาทิตย์ดวงน้อยของผม ดูสิดูช่างเป็นเด็กน้อยที่ฉลาดเจ้าเล่ห์จริงๆคุณย่าครับพี่สาวคนนี้กับพี่จางอยู่เป็นพี่น้องแท้ๆกันหรือเปล่าครับ พี่สาวคนนี้ชื่อจางเคออีเป็นลูกสาวของคุณน้าเจ้าเป็นลูกสาวของคุณลุงจางเหมือนกับจางอยู่ แปลกจังครับ พี่จางอยู่กับคุณนะเจ้า หน้าตาไม่เหมือนกันเลยสักนิด คงไม่ใช่ว่าแม่ของพี่จางอยู่จะเป็นอีกคนหรือเปล่าครับ มานี่มานี่ เลิกถามเยอะแยะได้แล้ว รีบทานลูกอมที่ย่าให้เถอะนะ ไม่ได้ครับ คุณครูบอกว่าอะไรที่ไม่เข้าใจต้องถามให้รู้ชัดเจน ถ้าหากนะเจ้าไม่ใช่แม่ของพี่จางอยู่ และนาเจ้ากับลุงจางคนนั้นจะมีความสัมพันธ์อะไรกันหรอครับ เอ๊ะ หรือว่าคุณนาเจ้าก็คือเมียน้อยที่ทำลายความสุขของครอบครัวคนอื่น ที่เขาชอบพูดกันอย่างนั้นหรอครับ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจ Alice มังงะสบายๆ แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้าเป็นกำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ หรือจะสนับสนุนผู้แปลตามรูปที่ขึ้นโชว์ด้านบนได้เลยนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันไวๆนะคะ